ขออนุญาตไม่แจ้งราคาแล้วกันนะครับ คลิปนี้เพราะว่าราคาของสินค้าเนี่ยบางทีมันมีขึ้นมีลงเนาะ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับแหมใครที่ติดตามช่อง loogplarn Channel นะ จะเห็นได้ว่านะ loogplarn นะมีกางเกงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ โอ้โห สมบุกสมบันมากนะครับ ทั้งลุยฝน ลุยแดด <laughs> ลุยน้ำนะฮะอากาศร้อนๆนะครับนะหลายคนสงสัยว่ากางเกงตัวนี้เป็นกางเกงอะไรนะฮะกางเกงเดินป่ายี่ห้ออะไรมาจากไหน รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ วันนี้ตามสัญญานะครับ ตามข้อเรียกร้องนะ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมใช้งานกางเกงเดินป่าตัวนี้ มาประมาณ 2 ปีครึ่งเกือบ 3 ปีแล้วนะครับนะฮะตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ได้มาเมื่อปีก่อนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากางเกงเดินป่า ตัวนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆโอเคครับ แล้วนี่ก็คือกางเกงเดินป่า fjallraven vidda pro นะครับผมนี่ให้ดูด้านหน้าเลยนะครับ fjallraven vidda pro นะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ สีนี้เนี่ยเราเรียกว่า Dark Olive นะ เวลาไปซื้อเนี่ยบอกสีให้ถูกครับ มันจะมีหลายสีนะ สี Dark Green Dark Olive เยอะแยะไปหมดนะครับ เวลาซื้อต้องบอกให้ถูกนะ โอเคนะครับ นี่คือ fjallraven vidda pro กางเกงเดินป่าพันธุ์อึด รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ โอเคนะฮะ เรามาดูตัวเนื้อผ้ากันก่อนเลยนะครับผม เนื้อผ้าเนี่ยแข็งแกร่งทนทานมากเลยนะ เขาบอกว่าเป็น G 1000นะครับ นี่คือ G 1000นะ เป็นเนื้อผ้าที่ใช้ผลิตกางเกงตัวนี้เลยนะครับ มีเส้นใยโพลีเอสเตอร์อยู่ 65%แล้วก็เส้นใย cotton เนี่ย 35%นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ทั้งความทนทาน แล้วก็ความนุ่มนวลอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับผม กางเกงตัวนี้สามารถที่จะลงแว็กได้ด้วยนะ ถ้าลงแว็กปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นกันลมได้กันน้ำได้ด้วยนะ แต่ว่าโอเคละอากาศบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างร้อนนะ ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะ ตัวนี้ค่อนข้างหนาแล้วก็กันยุงได้ด้วยนะ โอเคเรามาดูขนาดนิดนึง ตัวขนาดของมันเนี่ยนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์เขาเรียกว่า ถ้าเป็นไซส์ยุโรปก็จะประมาณ 48 ถ้าเป็นไซส์สหรัฐก็ประมาณ 32 นะ เป็นกางเกงของผู้ชาย มันจะมีของผู้หญิงด้วยนะครับ นะ ตัวนี้เป็นของผู้ชายนะ แล้วก็ length ก็คือ regular นะ regular ก็คือความยาวปกตินะ มันจะมีความยาวที่ยาวกว่านี้อีกนะ ก็เวลาไปซื้อเนี่ยก็ต้องบอกเขานะเป็นความยาวปกติเนาะ โอเคนะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูฟังก์ชันตรงซิป ซิปเนี่ยเป็นซิปของ YKK นะฮะ นี่ซิป YKK เลยนะ ลื่นนะลื่นมาก <coughs> ปึ๊บ ทีนี้ตัวกระดุมเนี่ย ตัวกระดุมก็จะทำด้วยทองเหลืองนะฮะ แล้วก็เป็นรูปตัว Arctic Fox นะ เป็นรูปหมาป่าเนาะ ทุกตัวเลยนะ ทุกตัวเลยกระดุมทุกตัวนะ เนี่ยตรงนี้นะครับผมเป็นรูป Arctic Fox หมดเลยนะ โอเค เรามาดูฟังก์ชันทางด้านนี้ก่อนนะ ด้านหน้าด้านนี้เนี่ยก็จะมีกระเป๋าอยู่ 1ใบนะ1ใบ2ใบ นะครับ3ใบ ด้านข้างอีก1เป็น4ใบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้านนี้เนี่ยก็จะมีกระเป๋าอยู่4ใบนะผมกระเป๋าด้านนี้ก็ลึกลึกมากเลยนะครับผมเราสามารถใส่อะไรก็ได้นะกระเป๋าสตางค์ นะฮะกุญแจรถอะไรก็ได้นะ ตัวนี้ <coughs> เนี่ยกระเป๋าด้านนี้เนี่ยจะยาว ยาวมากจนถึงนี่เลยนะกระเป๋าตัวแรกนี่นะเพราะนั้นเนี่ยเขานิยมใส่ เขาเรียกแผนที่นะส่วนใหญ่คนก็จะใส่แผนที่กันนะแต่แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้นะ กระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือนู่นนี่นั่นแล้วแต่หมวกหมึกนะได้หมด ตัวนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะ นะฮะนี่ ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะ มีกระดุมทุกตัวนะไม่มีเวลโครให้เสียงดังน่ารำคาญแควกแควกแควกไม่มีนะ โอเคนี่คือกระเป๋า1 2 3ทีนี้กระเป๋าด้านนี้นะมันก็จะมีอีกนะ นะฮะเนี่ยกระเป๋า นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ใส่ขวานนะใส่ขวาน นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยใส่หรอกผมใส่ส่วนใหญ่ผมจะเอากล้อง GoPro เนี่ยเสียบนี่ <laughs> เสียบนี่นะ ทีนี้ด้านเนี้ยถ้าเกิดว่าใครมีด้ามยาวๆปุ๊บมันก็จะโผล่ออกมานี่ได้นะ นะฮะก็จะ ด้ามขวานก็จะทะลุออกมานะ เราสามารถใส่อะไรก็ได้นะ multi-tool มีดพับนะใส่ได้ตรงนี้นะ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นธงสวีเดนนะกางเกงตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงที่มีสัญชาติของสวีเดนนะครับต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนาะ โอเคทีนี้ พอกระเป๋าปุ๊บเลยมาถึงหัวเข่า หัวเข่าเนี่ย นะก็จะเป็นแบบนี้นะเพราะนั้น มันจะเสริมหนาด้วยผ้า2ชั้นนะครับผม นะมีด้านนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ข้างในอีกชั้นหนึ่ง นะเนี่ยฮะมันจะเป็น2ชั้นแบบนี้นะเพราะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยโดยลำพังมันเองแล้วมันก็หนามากพออยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะใส่ knee pad เนี่ยก็เรียก knee pad ก็คือ ไอตัวที่กันเข่านะเราก็เสียบเข้าไปด้านนี้ นะใส่เข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกันเข่าให้เราอีกทีเวลาเราลุก เรานั่งเราอะไรเงี้ยจะได้ไม่เจ็บหัวเข่านะครับด้านนี้นะ โอเคเนาะทีนี้เลยมาอีก เลยมาปุ๊บก็จะเป็นขาข้างล่างนะขาข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นขาปกตินะเป็นทรงเลกูล่าปกติ ทีนี้ฟังก์ชันพิเศษของมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะ แกะแล้วก็ ดึงนะ มันเป็น elastic ตรงนี้นะดึงมาปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถ เนี่ยฮะรัดขาของเราได้นะให้ขอบขากางเกงเนี่ยมันรัด กับข้อเท้าเราได้มากขึ้นนะกันฝุ่น หรือว่ากันอะไรที่มันจะลงไปในเท้าเราได้นะฮะ นะแบบนี้เลยนะครับผม นะขยายได้นะเราจะเอาหนึ่ง เนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่นะ มี3ตำแหน่งเลยนะฮะ1 2 3นี่ นะแต่ว่าผมไม่ค่อยรัดนะปกติผมก็จะใส่ปกติของผมเลยนะ ก็จะเป็นตัวนี้ไปนะ โอเคด้านหน้าหรือด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีอันหนึ่งก็คือเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะเป็นทองเหลืองนะเอาไว้เกี่ยว กับสายรองเท้าเรานะเวลาเรา ลุกเรานั่งเนี่ยนะกางเกงเนี่ยมันจะได้ไม่ดึงขึ้นมานะเราจะใช้ตัวนี้เกี่ยวไว้นะเกี่ยวกับ สายผูกเชือกรองเท้าเนาะ นะฮะตัวนี้นะโอเค ทีนี้เนี่ย มาฟังก์ชันด้านนี้ครบหมดแล้วนะด้านหน้าด้านนี้ครบหมดแล้ว นะครับทีนี้มาด้านนี้มั่ง ด้านนี้นะ ก็จะมีกระเป๋าให้ นะ เป็นกระเป๋าด้านนี้เหมือนกันนะด้านนี้ก็มีอันหนึ่งนะ ด้านนี้จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่เลยนะใบใหญ่มากนะดูฮะ เราสามารถใส่อะไรก็ได้เลยแล้วแต่เรานะ ข้างในเปิดมาปุ๊บ นะฮะ ก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง นะเป็นกระเป๋าอันใหญ่อันหนึ่ง นะแล้วก็ข้างในเนี่ย ก็จะมียางยืดนะซองที่เป็นยางยืดอยู่ นะเราสามารถใส่อะไรก็ได้นะใส่โทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะตรงนี้ นะ ช่องใส่ของเยอะนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมี รูปตัว Arctic Fox นะเป็นรูปหมาป่า Arctic Fox อยู่ตรงนี้นะฮะ ทำด้วยหนังนะทำด้วยหนัง ทีนี้ฟังก์ชันถัดมาก็เช่นเดียวกันนะตรงนี้ก็จะเป็นเสริมหนา2ชั้นในบริเวณหัวเข่า นะครับ นะด้านนี้ก็เหมือนกันนะด้านนี้ก็จะมี ตัวเกี่ยวลักษณะคล้ายๆกันนะครับเป็นเหมือนกันเลยทั้งซ้ายทั้งขวา นะเพราะฉะนั้นฟังก์ชัน ขาซ้ายขาขวานี่เหมือนกันนะฮะ นะ ทีนี้โอเคด้านหน้าเราดูหมดละ นะทีนี้เรามาดูด้านหลัง ฟังก์ชันด้านหลัง <laughs> นี่เลยคือสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะ ด้านหลังนะเราจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำนะ แต่ถ้าเรามาดูข้างใน นะนี่เป็น สีน้ำตาลนะ สีดำนั่นหมายความว่าบริเวณก้นเนี่ยมันเสริมหนา2ชั้นให้เราเลยนะครับผม นะฮะดูนะ ถ้าเราจับดูเนี่ยมันจะเห็นเป็นผ้า2ชั้น นะ นี่ ปุ๊บเนี่ยนะ นี่อันหนึ่ง เนี่ยนะมันจะเป็น2ชิ้น นะข้างในชิ้นหนึ่งข้างนอกอีกชิ้นหนึ่งเพราะนั้นด้านนี้หนาบึดเลย นะรองรับการลื่นไถลนั่งลุก นะสไลด์ไปกับพื้น <laughs> และที่สำคัญก็คือคุณดูนะ เพื่อนดูนะฮะไม่มีกระเป๋าหลังนะ นี่คือสุดยอดความเป็นสุดยอดของมันนะไม่มีกระเป๋าหลังนะฮะไม่ต้องกังวลนะ แม้แต่การเจาะช่องนะอะไรก็ไม่มีสักอย่างนะเพราะฉะนั้นนะมันลดความรำคาญลดความเสียหายที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นจากการใช้งานเพราะว่าเวลาเราเดินป่าเนี่ยกระเป๋าหลังนี่ไม่มีประโยชน์นะไม่ต้องใช้เลยนะใช้ข้างหน้าอย่างเดียวเขามีมาให้เต็มเต็มอยู่แล้วนะหลายกระเป๋าเลยนะเพราะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่ผมเลือกใช้กางเกงตัวนี้เพราะว่ามันไม่มีกระเป๋าหลังนี่เองนะฮะ นะ โอเคเนาะส่วนด้านหลัง ก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร ก็จะเป็น ผ้ายาวไปเลยนะแบบนี้ นะ ตัวหูเนี่ย หูร้อยเข็มขัดเนี่ย นะให้มาเยอะเหมือนกันนะ ดูนะ มีเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8อันนะ8อัน นะ8อัน นะ โอเคทีนี้เรามาดู สิ่งละอันพันละน้อยนะที่ fjallraven vidda pro เนี่ยมันซุกซ่อนไว้ นะครับมันซุกซ่อนไว้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ยจะไม่เห็นเลยนะว่าความละเอียดลอในการผลิตของมันเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะนี่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นะ จุดเล็กๆเนี่ยแบบนี้นะ จุดเล็กๆแบบนี้เนี่ย fjallraven จุดที่เป็นจุด เขาเรียกว่าเสี่ยงต่อการฉีกขาดเนี่ยมันจะเย็บด้วยด้ายที่เขาเรียกว่า เย็บย้ำย้ำ นะเพื่อป้องกันการฉีกขาดเกือบทุกจุด ทุกจุดเลยนะฮะที่เป็นแบบนี้นะ นะฮะแบบนี้ นะตรงนี้นะฮะ แล้วก็ บริเวณไหนอีกที่มันเย็บนี่ นี่อย่างนี้นะเห็นนะ เนี่ยบริเวณเล็กๆเล็กๆละเอียดละออแบบเนี้ยนะเขาจะใส่ใจในรายละเอียดของมันนะครับ นะเพราะว่าบางทีกระเป๋าเนี่ยจุดที่มันจะขาดได้ง่ายที่สุดก็คือตรงมุมนะตรงมุม นะเพราะนั้นเนี่ย fjallraven เนี่ยเขาจะทำมาหมดนะแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งข้างหน้าข้างหลังมีหมด นะป้องกันการฉีกขาดเนาะ นะฮะเนี่ยดู นะ โอเค แล้วนี่ก็คือรายละเอียดที่เขาใส่ลงไปในกางเกงของเขานะครับ fjallraven vidda pro เนาะ นะ นี่ ครับ เป็นไงกันบ้างนะครับแหมสำหรับกางเกงเดินป่า fjallraven vidda pro นะครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันเนาะสำหรับกางเกงเดินป่าพันธุ์อึด ของ loogplarn Channel นะแหม ถึกทนสมชื่อจริงๆเลยนะครับผม โอเคนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ fjallraven vidda pro นะครับกางเกงเดินป่านะ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตไม่แจ้งราคาเนาะเพราะว่า ราคาเนี่ยมันมีการปรับขึ้นปรับลงนะในร้านค้าของเขาเนี่ยบางทีเราแจ้งไปตอนนี้เนี่ยอีกปีหนึ่งปีหน้าแล้วเขามีการปรับเนี่ย มันก็จะไม่ตรงกันแล้วก็มันก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ลองไปเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเขาได้นะครับสำหรับกางเกงเดินป่า fjallraven vidda pro นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะ loogplarn ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับไอเทมใหม่ๆ ของใช้ใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs>